คุณบิลเกตเคยบอกว่า ถ้าจะหาคนมาทำงานที่ยากที่สุด เขาบอกว่าเขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะพยายามหาวิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำงานให้สำเร็จเร็วที่สุด ก็เพราะว่าเขาขี้เกียจทำนานๆไงคะ อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ มาทำความรู้จักกับความขี้เกียจก่อน ความขี้เกียจก็คือภาวะที่แรงจูงใจต่ำ เป็นภาวะความรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไร นอกจากนอนเฉยๆอยู่บนเตียง อย่างเวลาไปทำงานก็รู้สึกอยากลา หาเรื่องลาป่วย ลากิจ ไปสาย เพราะว่าขี้เกียจไป แต่ถึงเวลาวันหยุดมันดันไม่มีอาการแบบนี้นะคะ วันหยุดคุณก็ใช้ชีวิตสบายๆ ไปนู่นไปนี่ไปนั่น แต่วันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดก็คือเช้าวันจันทร์ คือเช้าวันเริ่มทำงาน ความรู้สึกแบบนี้ก็คือคุณแทบจะไม่มี passion เลยในการทำงาน หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีแรงจูงใจ ก็เพราะว่าตอนนี้คุณมีภาวะแรงจูงใจต่ำไงคะ มันคงไม่ดีแน่ ถ้าคุณยังคงมีนิสัยแบบนั้นนะคะ วันนี้เรามีวิธีการอยู่ 6 ข้อนะ มีเทคนิค 6 ข้อที่จะมาแก้ความขี้เกียจ เปลี่ยนนิสัยขี้เกียจมาค่ะ ข้อ 1 ต้องตั้งเป้าหมายก่อนลงมือทำ ต้องกำหนดว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำ เราทำเพื่ออะไร พอเราตั้งเป้าหมายแล้ว เราก็จะได้หาแนวทางในการลงมือทำ แล้วเราก็สามารถที่จะวางแผนการทำงานได้ พอเรามีความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมาย แล้วก็มีแผนการที่จะทำสิ่งนั้นให้เสร็จ เราก็สามารถที่จะแก้ความขี้เกียจไปได้นะคะ เพราะว่าเราจะเกิดแรงจูงใจในการลงมือทำตามแผน แต่ว่าเป้าหมายที่ตั้งขึ้นมาต้องเป็นเป้าหมายที่คุณอยากได้จริงๆ ต้องเห็นความเป็นไปได้ชัดเจน เพราะว่าคุณก็ขี้เกียจที่จะทำอะไรนานๆ แต่ถ้าตั้งเป้าหมาย มีจุดหมายแล้ว มีแรงจูงใจในการที่จะทำแล้ว ณ ตอนนี้ลองหาเรื่องอะไรสักเรื่องก็ได้ค่ะ คุณอยากเรียนให้จบ คุณอยากทำงานที่คุณรัก คุณมีโครงการ มีอนาคตดีๆที่คุณหวังไว้ ก็ต้องตั้งเป้าหมายก่อนค่ะ เพราะว่าเป้าหมายจะมีผลต่อความเชื่อในตัวเองว่าคุณสามารถจะทำได้ เราเอาเรื่องของแรงจูงใจมาใช้ก่อนนะคะ ต่อไปข้อ 2 อย่าไปทำให้มันเครียดค่ะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเครียด คุณทำให้มันเป็นเรื่องสนุก เรามองว่าสิ่งที่เราต้องลงมือทำ ทำให้เราเกิดแรงจูงใจได้ ต้องพยายามคิดว่าเราอยากทำให้มันสนุกแบบไหน ทำให้มันเหมือนเกม ทำให้มันท้าทาย ทำให้มันมีความสุข แล้วเราก็หารูปแบบการลงมือทำใหม่ๆ เปลี่ยนวิธีการที่มันซ้ำซากจำเจ เพื่อที่จะช่วยตัวเองในการกระตุ้นแรงจูงใจให้คุณอยากทำ อย่างน้อยแค่ไม่เครียด บางทีก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะทำขึ้นมาก็ได้ค่ะ และข้อที่ 3 ให้มองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำ เรากำลังจะได้รับสิ่งนั้น เรากำลังจะได้ทำสิ่งนั้นจริงๆ มองเห็นประโยชน์จากการที่เราต้องทำแหละค่ะ มองเห็นผลลัพธ์ที่คุณจะได้ สิ่งที่กระตุ้นทำให้เราเกิดความอยากที่จะลงมือทำ ก็คือต้องเกิดแรงจูงใจว่าเราจะได้รับรางวัลจากสิ่งนั้น มีชื่อเสียง มีเงินทอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับ ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นก็ได้ค่ะ หรือว่าหาแรงจูงใจ เรากำลังทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อคนที่เรารัก คุณมองให้เห็นสิ่งเหล่านั้น มองให้เห็นผลลัพธ์กว้างๆ เพื่อที่จะหาแรงกระตุ้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นและหาแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะให้คุณได้ทำ และต่อไปก็คือพยายามที่จะหาเพื่อนค่ะ ถ้าคุณขี้เกียจ คุณมีเพื่อนอีกสักคนนึง ถ้าเป็นไปได้ก็หาเพื่อนที่อยากขี้เกียจเหมือนกันนะคะ จะได้ช่วยกันกระตุ้น ช่วยกันลงมือทำ ถ้าสมมุติว่ากิจกรรมหรือสิ่งที่คุณต้องการทำมันท้าทาย มันต้องมีแรงจูงใจที่มีคนเป็นกลุ่มหรือเป็นคู่ คุณก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เช่น ถ้าคุณขี้เกียจออกกำลังกาย คุณก็ลองหาบัดดี้นะคะ ถ้าขี้เกียจอ่านหนังสือ ก็ลองมาแก้ความขี้เกียจด้วยการหาเพื่อนมาร่วมกันค่ะ บางทีการทำเป็นทีม การมีเพื่อนช่วยกันกระตุ้น ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกขี้เกียจน้อยลง น่าจะใช่ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ เมื่อคุณทำทุกอย่างได้ตามเป้าแล้ว ให้รางวัลตัวเอง ห้ามลืมเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณให้รางวัลตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณสำเร็จแล้วไปถึงเป้าหมายแล้ว การให้รางวัลตัวเองเป็นการกระตุ้นอีกทางหนึ่งให้คุณรู้ว่าคุณสามารถที่จะทำสำเร็จได้ค่ะ และสิ่งสุดท้ายข้อ 6 ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังลงมือทำ ในเมื่อคุณเป็นคนขี้เกียจ อย่าทำเรื่องใหญ่ทีเดียวค่ะ ค่อยๆจัดสรรทำเป็นเรื่องเล็ก ทีละเล็ก ทีละน้อย อย่างเช่นงานชิ้นหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่ามองทั้งงาน ต้องใช้เวลาในการทำหลายวัน คุณก็ค่อยๆซอยย่อยค่ะ วันหนึ่งตอนเช้าทำบางส่วน ตอนบ่าย ตอนเย็น แล้วค่อยๆซอยให้งานเป็นชิ้นเล็กๆไปเรื่อยๆ แล้วทุกครั้ง หลังจากที่งานชิ้นเล็กๆเสร็จ คุณก็ให้รางวัลตัวเองทุกครั้ง กระตุ้นตัวเองโดยการหางานทำ แต่ว่าไม่ต้องทำให้มันเยอะนะคะ เพราะว่าสุดท้ายคุณก็ขี้เกียจอยู่ดี อย่าลืมค่ะว่าแรงจูงใจทั้งหมดทุกอย่างที่หามา เรากำลังสู้ กำลังจะจัดการกับความขี้เกียจนั้น แรงจูงใจทั้งหมดเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างด้วยตัวเอง คุณมองเห็นผลลัพธ์ของตัวเอง สิ่งที่คุณต้องการจะได้ จุดหมายที่คุณต้องการไปถึง ซอยงานให้ย่อยค่ะ แล้วก็หาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ถึงแม้ว่าคุณบิลเกตจะชมว่าถ้าเขาต้องการที่จะหาคนมาทำงานยาก เขาต้องการคนขี้เกียจมาทำ ก็แสดงว่าอย่างน้อย คุณก็มีดีในความขี้เกียจนั้น แต่อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเราจะขี้เกียจไปทำไม ในเมื่อเรามีความฝันของเราอยู่แล้ว แนะนำอีกนิดนะคะ ใช้กฎ 2 นาทีมาช่วยก็ได้ค่ะ การใช้กฎ 2 นาทีก็คือว่าเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดว่าเราจะทำได้ภายใน 2 นาที ลงมือทำทันที และภายใน 5 วินาทีลงไปอีกก็คือว่านับเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ทำเลยค่ะ ใช้กฎ 2 กฎนี้จะช่วยได้ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนขี้เกียจจริงๆหรอกค่ะ แค่หาแรงจูงใจ ขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ